มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาอุดหนุนบ่อยๆนะคะ ตายแล้ว ตายแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่าคะเนี่ย มาเขียวอีเชียว อุ้ยเพียบเลย เธอ ทหารมา อุ้ย
ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน
เอาก็เนี่ยครับ
ทำไม
เนี่ยเขาหันเมื่อกี้เนี่ยครับ
เราทำอะไรเมื่อกี้นี้
ก็มันต้องตั้งท่าก่อนครับ แกล้งมันแกล้งมัน
เราแกล้งมันเหรอโอเคแถวตรง ขวาหัน
ขวา
ดูเพื่อนเลย
ก็เมื่อกี้เขาหันเมื่อกี้นะครับซ้ายอ่ะ
แล้วทำอะไรเราอะ
แกล้งมันแกล้งมัน
โอเค
โอ้
แถวตรง ซ้ายหัน
แกล้งมันแกล้งมัน
แกล้งตัวเองแล้ว
โอ้ย
นี่ตีจนหัวย่นหัวยุบยังไม่รู้สึกตัวเหรอ ฮะหันหน้าไปทางนี้ทั้งหมดแถวตรง หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง สาม
ทำไมกองทัพไม่ได้เลี้ยงข้าวเหรอฮะไม่ต้องระแวงไม่ต้องระแวงกองทัพไม่ได้เลี้ยงข้าวเหรอ
ไอเอกมันเอาอาหารอะไรมาก็ไม่รู้ครับ
กุ้งนะเอาอะไรมาไม่รู้
กุ้งกระเทียมไข่ต้ม
ครับ ก็พอ
กระเทียมไข่ต้ม
ดีกว่าไม้ดีดปากหน่อยครับ
เขาเอามาให้ยังไม่บ่นเหรอบ่นเหรอ ข้าวเต็มกล่องกุ้ง3 ตัวนี่บ่นเหรอ บ่นเหรอ ฮะเขาให้มันนิดเดียวนี่อย่าบ่นเพราะมันเค็มคลุกกับข้าวแล้วมันเข้ากัน
โอ้ครูฝึกหนักกว่าผมอีก
นี่แค่บอกให้ฟังเฉยๆไม่รู้ว่าเย็นจะเจอหมูยออีกหรือเปล่า
ครับ
แต่ต้องรู้ว่าอยากจะพูด แถวตรง ดีมาก พลทหารพวงรายงานตัว
มาครับ
พลทหารตั้ม
มาครับ
พลทหารชัด
มาค่ะ
ข้าอะไร เป็นผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายตกลงเป็นผู้ชายก็ต้องให้มันหนักแน่นให้เหมือนเขาหน่อยมาครับมาครับเข้าใจไหม
เข้าใจครับ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีครับไม่ต้องมีคะเข้าใจไหมทั้งหมดแถวต้องพลทหารชัดรายงานตัว
มาครับ
นี่
ก็ได้ค่ะ
ทำไม ไม่ต้องมีค่าครับไม่ต้องมีค่าเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ดีมากแถวต้อง เอาละทีนี้ เราจะให้ทุกคน นับว่ากองทัพของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน พลทหารพวง
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หยาม
เท่าไหร่นะ
หยาม
เท่าไหร่
หยามหยาม
ถามว่าเท่าไหร่
หยาม
ยังลัน ถามว่าเท่าไหร่
63ก็ได้
63แล้วเหรอแข็งแรงดีอยู่นี่ ใช้ได้พลทหารตั้มอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
33ครับ
33เราเท่าไหร่นะ
60โอ้โหมึงไม่น้อยจังเนาะ
63
ช้ายืดยาด
ใช่เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไวไง
ใช่อีกกี่ปี
ทำไมอีกกี่ปีคืออะไรครับ
อีกกี่ปีจะปลดจากทหารเนี่ย
อ๋อ ก็ยังอยู่ผมอยู่มา20 กว่าปีแล้วครับ
เหรอแถวต้อง
ครับ
เอาละทีนี้ให้ทุกคนนับเป็นภาษาไทยอย่างหนักแน่นและเข้มแข็งหัวแถวนับ
หนึ่ง
สองสาม
ดีไหมเอานับ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองสองไม่ใช่2 1 2 1 2ใช่ไหมครับแถวนับ
ครับ
หนึ่ง
สอง
3
ดีมากเอาละทุกคนมาครบแล้วรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวแล้วนี่พลทหารไรอันไปไหน
อุ๊ยสงสัยจะโดดซ้อมมั้งคะครู
โดดซ้อมได้ยังไงรู้เวลาซ้อมอยู่แล้วโดดซ้อมอย่างนี้ไม่ได้ถือว่าผิดเพราะฉะนั้นทุกคนปั่นจิ้งหรีด
ครูฝึกครับ ครูฝึก
อยู่นี่
โอ้ยเมาเดี๋ยวถอนก่อน
ถอนด้วย แน่
ผมไม่ได้ผิดอะไรมันทำ อะไรเขาเรียกทำอะไรมา
ทำโทษ
ทำโทษผมทำไมล่ะครับ
แล้วทำไมไม่ดูแลว่าเพื่อนไปไหนฮะรู้ไหมว่าเขาไปไหนถ้าใครรู้ไปตามเขามาเดี๋ยวนี้เลย ไปตามพลทหารไรอันมาไม่งั้นจะทำโทษนะทำโทษให้หนักกันนะ
ถึงเวลาซ้อมแล้วก็แบบ
ครับ
เฮ้ย
อุ้ยมีเข้าพาเข้านางด้วย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เจ็บนี่ หอม นี่เลยทีเด็ดของร้านเรา
แม่ค้าจ๋า
จ๋า
ของที่สั่งได้อย่างจ๊ะ
ได้แล้วสิจ๊ะของพี่ที่สั่งเอาไว้นี่ค่ะยำรวม 2กล่องนะแล้วก็ตำซั่วอีก2กล่องค่ะ
ว้าว อุ้ยตำซั่วนี่ชอบมากขอแกะดมหน่อยได้ไหมเนี่ย
ดูเลยพี่หนูใส่น้ำปลาร้าไปด้วย
นี่ตำซั่วปูปลาร้าเนี่ยหอมน้ำปลาร้าเชิญยิ้มมากเลยนะจ๊ะ
ต้องหอมสิจ๊ะเพราะว่าหนูเนี่ยนะใส่น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มเข้าไปบอกเลยว่าสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูค่ะ
ใช่เลยจ้ะยอมรับว่าอร่อยมากนี่
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำปลาร้าเชิญยิ้มกลับบ้าน3 ขวด
ได้
เอ๊ะแม่ค้าไอ้น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยเขาทำมาจากปลาอะไรจ๊ะ
ปลาต้องโก
ดีจ้ะเช้าๆกินกับน้ำเต้าหู้ นี่แม่ค้านี่เป็นคนตลกอ่ะเนี่ย
หยอกเล่นทำจากปลาทะเลค่ะแล้วก็ใส่วัตถุดิบทั้งหมดจากธรรมชาติเลยนะคะทำให้น้ำปลาร้าของเราเนี่ยเก็บได้นานค่ะสามารถทำอาหารได้หลากหลายนะพี่จะทำอะไรก็ได้ต้มยำตำแกง
โอ้ เอ้ยอร่อยแบบนี้ต้องซื้อติดครัวไว้ไม่ให้ขาด
ค่ะ
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนจ๊ะ
ก็นอกจากมาซื้อที่ร้านหนูแล้วเนี่ยนะคะก็มีที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะมีฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตลอสันแม็กมาร์ทในปั๊มพีทีแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ
โอ้ยหาซื้อได้ทุกที่แบบนี้เขาเรียกว่าสอยไม่ถึง
อะไรคะสอยไม่ถึง
สุดยอดเลย
ตลกเดี๋ยวหนูคิดตังค์ให้
พี่รอนสวัสดีครับ
สวัสดีดุ๊ก
สวัสดีครับโอ้โหตามหาซะทั่วเลยจะมาถามคำถามพี่เนี่ย
เนี่ยเราเป็นเด็กมีปัญหาปะเนี่ย
เฮ้ยก็อยากจะถาม
เจอทีไรถามตลอด
ใช้ไม้ด้วย
อะไร เอาต้องใช้ไม้ด้วย
จ้า
โอ้ยไม่ต้องหรอกมั้งเกะกะโถ่เฮ้ยนี่มันแตงกวา
มีอะไรถามว่ามาเลย
ถามได้นะ การ์ตูนตัวไหนมีสัตว์คู่ใจเป็นปลา ขำทำไมก็ตอบสิ
เอายากๆหน่อยไอ้หนูอันนี้มันง่ายไป
ง่ายก็ตอบมาสิ
ไอ้ตัวนีโม่
ผิด
เอ้าอะไรอะ
ก็อาลาดินไง
อาลาดินมีปลาเป็นเพื่อนตอนไหน
ก็ไม่เคยดูเหรออาลาดินกับตะเพียนวิเศษ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ถูจนเกล็ดหลุดแล้วยักษ์ยังไม่ออกมาเลย
มันมีที่ไหนเขาเรียกว่าอาลาดินกับตะเกียงวิเศษโอ้
อ๋อ
ยนี่เลิกเล่นแล้วกลับบ้านไปกินข้าวเลยพี่นี่ในส้มตำนะหนูแอบใส่ม้าให้ด้วย
เฮ้ย มาอะไร
มาละกอ
โอ้ย
อร่อยนี่แล้วอย่าลืมนะ
อะไรจ๊ะ
อย่าลืม
อย่าลืมหนูเหรอ
อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วย มัวแต่เล่นนะเอาจ่ายมาเลยนี่
เอาแต่ควาวางก่อนเดี๋ยวคิดเพิ่ม
โทษนะคะ <laughs> คือกาแฟพันธุ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆยินดีต้อนรับนะคะ เห็นฝึกกันมาตั้งนานแล้วไม่คิดจะสั่งเครื่องดื่มกันบ้างเหรอคะ
เฮ้ยมันก็หิวเหมือนกันร้อนๆแบบนี้ก็น่าสนใจนะแล้ว มีเมนูอะไรบ้างอ่ะ
นี่เลยค่ะกาแฟพันธุ์ไทยของเรานะคะทุกสาขาเรามี5เมนูยอดนิยมค่ะมีพันธุ์ไทย Coffee พันธุ์ไทย3สหายพันธุ์ไทย3ทหารเสือ Lover Tea และ Green Tea เอสเปรสโซ่ค่ะ
โอ้ยดีมากเลยงั้นเอาจัดมา อย่างละเมนูทุกเมนูแถวต้อง
ค่ะ
เมื่อกี้นับภาษาไทยไปแล้วต่อไปนับภาษาอังกฤษนับ
วัน เดือน
ปี
เกิด
วันเดือนปีเกิดครบเลยใช้ได้เดี๋ยวเรียกหมอมาดู ต่อไปยังเช็คไหนยังไม่ถามเลย อย่ารู้มากสิ
เรียง
เดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
ฮะ เขายังไม่เรียนตามล็อกนี้
ครับ
ต่อไปนับภาษาอินเดียนับ
ทาเบนเดอร์
ฮะ
อะไรอ่ะ
ใครอะทำเยอะ
เป็นดาราครับ
อ๋อดาราอินเดียชื่อทาเมนเดอร์
โอ้โหทำไมแกไม่รู้จักนี่เลย
เอาใหม่ภาษาอินเดียนับ
อีนี่
อีนั่น
อีนน
อีแมะ
นี่เป็นไงอีแมะ นี่ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยมีใครนับแบบนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยอย่าเล่นดีที่คนเก่าอาย
เอาต้อง ภาษาจีนนับ
เจ๊กตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิน
เห็นไหม
ได้เวลา
ยังไม่ได้กินเลย ถือว่าเป็นการฝึกที่ดีมากที่สุด ต่อไปนี้การเป็นทหารนะ มันต้องเข้มแข็ง มีระเบียบวินัย
ครูฝึกครับ
ครับผม
อันนี้เรียกว่าฝึกทหารแล้วครับ
ใช่นี่เป็นการฝึกทหาร
ทำไมผมไม่เห็นเกี่ยวกับทหารเลยครับ
อ้าวถ้าอยากเกี่ยวกับทหารไม่ยากเลยถ้าอยากจะเกี่ยวกับทหารเพราะฉะนั้นร้องเพลงที่เกี่ยวกับทหารมาคนละหนึ่งเพลง ห้ามซ้ำกันด้วยพลทหารพวง ร้อง
ฉันเองต้องถูกญาติเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้
มาก
ไปรบกลับมาแขนขาไม่มี
คนต่อไป
เพราะเป็นหน้าที่ชาติชายอย่างฉัน
โอเค
แล้วเธอต้องกลับพบความอับอาย เพราะมีร่างกายไม่เหมือนก่อนนั้น เธอเหมือนนางฟ้าสวยผ่องพรรณ เป็นนางพยาบวม
บาน
เป็นนางพยาแบน
บาน
เป็นนางพยาแบน
บาน
เป็นนางพยาบาลที่งามทั้งกายและใจ ช่วยต่อให้กว่าเก่าเถิดหมอ ก็ไปข้ามมา มันพอเลิศไปครับ
ไม่เป็นไรถือว่าฟังแล้วเพลิน ใช้ได้ต่อไปพลทหารตั้ม
ทัพบกทัพรัวตำเรือ ทัพรัวทัพเรือตำบก ตำรวจทัพเรือตำบก
ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกต้องให้ถูก
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
ถูกต้อง
ฝึกอีกแล้วเนาะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำครูมันสั่งให้ทำ
ผ่าน
ทำไมผ่านนะ
จำ
ไม่ผ่านได้ไงมันเน้นครูมันสั่งให้ทำแล้วอะ ไรอัน
ครับดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายังไงตกลงมาติดบ่าได้สบาย
ดีมาก
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายังไงตกลงมาติดบ่าก็มากมาย
โอเค
ติดแล้วจะมีอะไร
ใช้ได้
ติดแล้วจะมีอะไรแต่เข้าไม่ได้เป็นทหารอดทน
ดีมาก
ดาวเดือนลอยเกลื่อน
พอแล้ว ทั้งหมดท้องฟ้าแล้ว ทั้งหมดแถวต้อง ต่อไปเราจะฝึกความเข้มแข็ง
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะกาแฟพันธุ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆค่ะ
อ่ะในเมื่อมาแล้วพวกเราพักกินกาแฟกัน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พักกินกาแฟพักกินกาแฟ
นี่ค่ะ
ชาเขียวของฉัน
อันนี้ของใครของใครของใครนี่อะไรอันนี้ชาเขียวของเราอะเราเป็นคน
หนูมันมีอันนึงแล้วไง
มีอันนึงเหรอ
ใช่
อันนี้แล้วเราสั่งอะไร
ไม่รู้เขากินอะไร
นี่ชาเขียว เป็นไงโอ้โหกาแฟนี่เจ๋งมากเลยเนี่ยนะไม่ธรรมดา
ค่ะใช่ค่ะ
กาแฟอร่อยมากเลยครับ
อร่อยใช่ไหมคะ
ทั้งหอมทั้งเข้มข้นเลยครับเนี่ย
อยากจะบอกเหลือเกินค่ะว่ากาแฟพันธุ์ไทยของเรานะคะเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมเพราะใช้เมล็ดกาแฟคุณภาพและได้มาตรฐานจากเกษตรกรไทยบนดอยสะเก็ดเลยนะคะแล้วนำมาคั่วด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงจนได้เป็นอาราบิก้า 100% เลยค่ะ
สุดยอดเลยครับสงสัยต้องมาเป็นลูกค้าประจำซะแล้วครับ
มาเป็นแฟนเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ย หล่อนนะอย่ามายุ่งกับพี่ไหลอันของฉันนะไม่รู้ของใครเป็นใคร
เสียงสามเสียง
เราเป็นทหาร
พอแล้วพอแล้วสิงไอ้ทอย ไทยทอยต้องเล่นไทยทอยนี่เลิกบ้าผู้ชายก็ได้แล้วดีบ้าผู้ชายอย่างนี้ไปงั้นไปฝึกทหารกันต่อเลยไปฝึกกันต่อเลย
เนี่ยไปพวกแก
เอาวางเอาวาง
เลยจะอร่อยเลย โอ้ย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
หอมน้ำปลาร้าจริงๆน้องจ๋า
จ๋าน้องจ๋าไหนน้องผู้
น้องผู้อาหารที่เหลือได้ยังจ้า
ไม่ใช่ที่เหลือที่ทำใหม่ๆให้เลยนี่แหละครบแล้วนะต้มแซ่บนะปลาทอดแล้วก็ลาบปลาดุกทุกอย่างใช้น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มรับรองสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูจ้า
น่ากินจังเลยจ้า
อาหารเหรอ
หนูเนี่ย
พี่อะจ้องจะกินหนูมา10 ปีแล้วนะบ้าบอ
หยอกหยอกหยอก
ค่ะ
นี่ หอมอร่อยน่ารับประทานแบบนี้นะต้องสั่งกลับไปไว้ที่บ้านแล้วสัก6 ขวด
ได้จัดไปพี่
ถามหน่อยปลาล้าเนี่ยทำมาจากปลาอะไรจ๊ะ
ปลาสวาย
ปลาสวายไม่ว่ากินขนมปัง
น่ารักแหละช็อตตะแรงเลย ทำจากปลาทะเลจ้าแล้วก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะทำให้เก็บไว้ได้นานและสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำหรือว่าแกง
โอ้โหสุดยอดเลยต้องมีติดครัวไว้แล้วเอ้ยแล้วมีขายที่ไหนบ้างจ๊ะ
อาหารเหรอ
หนูอะ
หนูขายวันที่ว่างหนูก็มาขายแต่น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มนะตอนนี้มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศเลยจ้ะมีฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตลอสันแม็กมาร์ทในปั๊มพีทีแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ
จ้า
ทานให้อร่อยนะคะ
ได้จ้า
ใช้มือนะช้อนส้อมไม่มีวันนี้จ้า เดี๋ยวเอาให้
โอ้โหโอ้โหกินข้าวคนเดียวไม่เรียกเลย ว่าแต่ก่อนจะกินเราหาอะไรเล่นกันแก้เซ็งไหม
อยากเล่นอะไรแก้เซ็ง เล่นมุกไขคำถามไหมล่ะ
โอ้งั้นเล่นทายปัญหาอะไรเอ่ยเกี่ยวกับปลาดีกว่าผมเตรียมมาเยอะ
งั้นถามมาเลยน้องดุ๊ก
ปลาอะไรปากจู
ปลาเข็มปลาทูปลาบู
ผิด
แล้วปลาอะไรปากจู
ปลาไม่มีหู
งั้นปลาอะไรปากกว้าง
ปลาฉลาม
ผิด
ปลาอะไร
ปลาวานเปิดฝา
ปลาวานเปิดฝา
พูดเหรอ
ไม่ได้พูดหูมึงแว่วเปล่า ถ่ายต่อถ่ายต่อปลาอะไรใกล้ตาย
ปลาโดนทุบหัว8 ทีไม่ยอมตาย
ทีเดียวก็ตายได้
พูดเหรอ
ยังไม่ได้เฉลยเลย ปังงาบปังงาบ
งั้นปลาอะไรบินได้
ปลามีปีก
ผิด
ปลาอะไร
ปลาอินทรี
เดี๋ยวฉันขอถามบ้าง ปูอะไรเอ่ย
ปูอะไรล่ะเขาปลา
ปลาเป็นปู
พี่เล่นปูฉันเล่นน้ำเต้านะ
ถ้าออกเสือไอ้คิงกินนะ
โอ๊ยเล่นกันอยู่ได้ไม่กินกันสักทีเฮ้ย มองทำไมด่าพวกนี่แหละ มีอยู่โต๊ะเดียวดึงเวลาอยู่นั่นแหละคนเขาต่อคิวกินเข้าไป
ขอจานในชุดเจ๊
เอาใช้มือหยิบไปเลย
ให้ด้วย
เอาแล้ว
โอ้โห โยนเลย เอานกเอานกบินออกจากปากเอานกบินออกจากปากมีอะไรก็พูดกันดีๆ เฮ้ย เอาใส่เหมือนเดิมเอาใส่เหมือนเดิมเอาใส่เหมือนเดิมดีกว่า
อ่ะจ่าตี
ครับผม
เชิญด้านนี้หน่อยดิ
จ่าตีเรือนพญาขอทำความเคารพบิ๊กเด๋อแล้วก็เสส่วน
ได้ เชิญด้านนี้หน่อย
มีอะไรครับ
มันเป็นความลับทางราชการทางนู้นครับ
ความลับอะไรครับ
ให้รู้ว่าเป็นความลับ
อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ครับทำไมจะต้องไปแอบตรงนั้น ฮะ
วิตาย อะไรคะนี่คุณสองคนจะมาตามหาไรอันเหรอคะ
ปากสว่างจริงๆ
ตามหาผมเหรอครับ หรือว่ามีข่าวร้ายจากครอบครัวผม
คุณ มีอันตราย
ฮะ มีอันตราย
ใช่พวกเราจึงมา saving Private Ryan ไง
เสครับมันแปลว่าอะไรครับ
ท่องได้แต่แปลไม่ได้ แต่ท่องได้ยังติดกุกกุกกักกัก
แล้วเจ๋บอกท่องทั้งวัน
ท่องทั้งวันตั้งแต่8 โมงเช้าเพิ่งได้4 โมงเย็น
มาอะไรนะครับ
ประสบอันตราย
ไรอันกำลังเกิดอันตราย
โธ่
เอาที่หัวเขาด้วยอะไร เจ๊ไอ้ทำไม สุดยอด
ได้ฟังคำกล่าวขานฉันตก
พอแล้ว ทหารไอ้ร้องแต่ลิเก
ไอ้นี่ไปไหนมันต้องเอาระโนระนาดไปด้วยตลอด
ทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึกครับ
เถียงอีก
มาไงวะมาเป็นตับเลย ตับเลยอ้าวแล้วไงต่อครับท่าน แล้วทีนี้ไรอันเขา มีเรื่องอะไรก็แจ้งเขาทราบ
มีระนาดแล้วมีของ
แบบนี้ค่ะ
โทรศัพท์ใครอะโทรศัพท์ใคร
อ๋อโทรศัพท์ผม
ไม่ใช่ของผมแน่นอนครับ
อันตรายเนี่ย
สีหวานมาก
โอ้โห
ครับใช่ครับ ถ้าถามผมผมก็บอกไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเดียวแต่ไอ้เรื่องที่ให้ผมมาทำมาหาคุณไรอันน่ะตอนนี้ผมเจอแล้วครับ
พี่เต๋อ ท่านเขาว่ายังไง
ฮะ
ท่านเขาบอกว่าไง
กลับมาอีกแล้ว
เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
อ๋อเขาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ใบอันเนี้ยใบอันไม่หมดนี่อะไร
ไรอันไม่หมดนี่
ไม่
อ้าว
คนละคนเหรอ
ไม่ใช่ผมเหรอครับ
นี่ไรอันไหน
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจก่อน ฮะอ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไออันนี่
อันไหนอะคะ
บอกอันให้ถึงที่สุดอะแล้วค่อยปล่อย
ไม่ได้คนแล้วกันนี่นะคะ
ไลอันไม่หมดนี่
อ๋อไลอันไม่หมด
ครับ
เอ้าไม่คะนู่นไงไลอันไม่หมดนี่เดินไปนู่นแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไลอัน
FC เขาเนี่ยเฮ้ยติดตลอดเลยเหรอตามเร็วๆไปนี่แหละ
ไม่ใช่
ต้อง
เฮ้ยติดตลอดเลยเหรอ
จ่ายค่ากาแฟเขาด้วย จ่ายค่ากาแฟเขาด้วยจ่ายค่ากาแฟเขาด้วย
แล้วมีเม้นด้วยนะ
เม้นว่า
เอาให้เหมือนนะ ถ้าไม่เหมือนเดี๋ยวเอาจักรบุ๋มมาแทน
เราก็เลยเดินทั้งคืน
เดินทั้งคืนเชื่อไหมยายพูดมาคำเดียว
พูดว่า
เป็น เนี่ย
คุณแม่
รับอะไรดีคะ
คุณแม่ไม่พูดอะไรบ้างเลยคะ
มันถึงไหนแล้ว
แม่
ชอบ
แม่ทำแบบนี้